สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้องบัวฟองก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาดูวิธีทำข้าวซอยน้อยฝีมือน้องบัวฟองกันทุกคน น้องบัวฟองก็จะทำข้าวซอยน้อยอยากกินข้าวซอยน้อยมานานแล้วนะคะ ก็เรากินเราทำกินนี่อร่อยกว่า แบบรู้สึกอร่อยกว่า <laughs> ที่ไปซื้อเหรอ มันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เปียบ
อืม
<laughs> ทักทายนะคะ น้องพองก็จะเริ่มทำเลยตอนนี้นะคะ
เริ่มทำก็จับกล้อง จับกล้องไป
นี่ทุกคนเราจะเอาของ
แล้วอยู่จ้อมไอ้อันดุ
ข้าวเจ้าน้อยข้าวเจ้าน้อยเนาะพ้องข้าวเจ้าน้อยนี่เนาะ
อันน่ะ
นะคะ เอานี่พอ พอน้ำ <laughs> นะคะ
ผสมน้ำ
เราไม่เอาข้าวเจ้าน้อยทำนะคะ ทุกคน
อันนี้ก็เปิดให้ขนมเลย
คือแบบ ถ้าแบบ แช่น้ำไว้แล้วก็มันนานไงถ้าเอาข้าวทำแบบเนี้ย เรานี่ไปซื้อที่แบบในร้านมาแล้วก็ทำได้เลยแบบนี้ รีบแค่ไหนอยากหิวตอนไหน อยากกินตอนไหนก็ทำได้แบบรวดเร็ว <laughs> นะคะ ไปดูกันค่ะไปดูวิธีทำกันทุกคนนี่เขาจะแช่
เอาตัว
พี่ๆเขาแช่น้ำไว้แล้วนะคะ อันนี้ข้าวจุ่มนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเอาอันข้าวเจ้าน้อยของข้าวเจ้าน้อยเนี่ย มาใส่ในนี้เลย ใส่หมดเลย คนกินเยอะทุกคน แต่เขาอยู่ข้างนอกนะคะ เมื่อกี้พี่ๆเขาทำกินแล้วแต่ทำแค่นิดเดียว แต่ตอนนี้หมดแล้วก็เลยทำหมดเลยทุกคน ทำข้าวซอยน้อยเนี่ยทำให้หมดเลย นี่ผักสดๆทุกคนเห็นไหม ผักบุ้ง จะเป็นไข่อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เราใส่ของ ข้าวเจ้าน้อยนี่เข้าไป ตาน่ะ เอาน้ำมันนะ กัดนี่ใส่อ่ะ มาใจน้ำกัดอันนั้นน้ำเนี่ยเนาะ เอาน้ำเย็นนี่ใส่เลย ใส่อิน ใส่น้ำลงไปทุกคน เราต้องใส่น้ำอุ่นด้วย นะคะ มาดูสิมาดูใกล้ๆนี่ข้าว นะคะ กลับมาก็ได้กินเนี่ยทุกคน <laughs> กลับมาได้กินไม่ใช่ กลับมาก็แบบเขาทำแล้วเขาทำเตรียมไว้หมดแล้วแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เขาแบบทำนิดเดียว แล้วก็กินกัน ตอนนี้คือแบบน้องกลับมาหมดจ้า ต้องทำใหม่ทุกคน เตาคือเข้ากันนะ คนๆให้เข้ากันทุกคน นิ่มเหนียว ถ้าใส่แบบข้าวจุ่ง อันนี้เป็นข้าวจุ่ง มันจะเอาไปทอดอะไรแบบนี้ เอาเหมือนเขาทำอะไรอะ ขมุนลาวประมาณนี้นะคะ ข้าวจุ่มอะมันจะแบบนิ่มๆ ถ้าใส่ข้าวอันของข้าวซอยน้อย นี่มันจะนิ่มๆ ข้าวซอยน้อยมันจะนิ่มๆนะคะทุกคน ลีลานิดหน่อย <laughs> ต้องมีลีลานะ โอ้โกกล้องพี่ เข้ามาได้ ไม่ต้องกลัวกล้องหรอก <laughs> เอากาเสียงดอต้องต้มขึ้นก็ได้นี่ เดี๋ยวอันนี้ใส่
น้ำมัน
น้ำกัดแทงเกิลเนาะ น้ำอุ่นใส่เลยเยอะเนาะอุ้มเตย
ใส่เถอะพอแล้วนะโอ้โห
โอ้กันเลยนะ
โหน่านะ
โอ้เอาน้ำนี่ใส่เยอะอ่ะเหมือนเจ้ามาหุ้
ใส่เยอะ
พักหมี่ย้อยเนาะแบบใส่
แคบใส่
นี่ทุกคน ใส่น้ำอีกนิด เข้ามาใกล้นิดนึงนะ เห็นไหมเนี่ยผักหมี่ย้อย ผัก พี่เขาไปเก็บจากสวนมาหมดอ่ะแต่เมื่อกี้น้องไม่อยู่เนาะไปบ้านหนอง เพิ่งกลับมา ทุกคนใครเคยกินข้าวซอยน้อยไหมคะ บางคนก็ไม่เคยกินเนาะบางคนก็เคยกินข้าวซอยน้อยอยู่เนาะมันก็จะอร่อย มันจะเป็นของกิน ของสาวเชียงตุงก็ว่าได้ <laughs> ของกินที่แบบมาเชียงตุงต้องได้กินอะทุกคนคือแบบมัน มีแบบเขาขายเยอะมากนะคะ เมืองไทยก็น่าจะขายนะคะแบบอาหารเชียงตุงอะไรประมาณนี้นะคะน่าจะมีอยู่นะคะ ไฟมี นี่จะเป็นเกลือ เอาใส่เกลือไป เยอะหน่อย <laughs> ถ้าเกิดเค็มทำไงเนี่ย ไม่เป็นไร มันมีเยอะเนาะ เราก็ต้องใส่เยอะแบบนี้ทุกคน นี่ผงชูรสทุกคน ทางนี้ก็แบบชอบกิน ใส่นิดเดียว เยอะแล้วแหละ เนาะ ไข่สองฟองจ้า บรรยากาศมันไล่อะทุกคน ฝนตกแล้วก็กินข้าวซอยน้อยอุ่นๆแบบเนี้ย ฟินฝุดๆ <laughs> วิเมื่อกี้พี่เขาต้มข้าวซอยน้อยไว้อะ น้องลืมเลย ไม่ได้เอาออก โอ้ my god โอ้ my god เมื่อกี้เขาต้มไม่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ น้อง กินเยอะอ่ะ กินเยอะค่ะ
กินกินก็ยัง
ย่าย่า
อันจริง
โอ้แบบหนูหนู กินแล้วกินแล้วย่ากินแล้วนะคะ โอ้ยอยู่ไกลไปอ่ะทุกคน เอามือ ไม่ค่อยถนัดเลย นี่จะเป็นเครื่องข้าวซอยน้อยนะคะแป๊บนะ
มันทำกับทั้งทางหอยเม็ด
ฮะ
เขาบอกอากาศถึงช่องจันทร์
แล้วเย้ามีอยู่ ทุกคน
อันนี้ที่ต้มใช่ไหม
แบบที่นี่อ่ะมันจะเป็นตู้แบบ
นี่ที่ต้มใช่ไหม
ก้าวหมดต้ม
อันนี้ยังไงที่เนี่ย
ย่าจะหูหนวกนิดนึงนะคะ พูดต้องพูดเสียงดังๆนะคะ นี่จะเป็นตู้ เก็บข้าวพักไว้ในนี้นะ ไว้ในนี้ <laughs> นี่เห็นไหม ปิดได้ทุกคนเท่ มาก โอ้โอ้ยไม่ได้ อะไรไม่ก้อนไม่ก้อนเนี่ยน้องไป
เสียงเมื่อกี้
เออ นี่จะเป็นพี่เขาทำเมื่อกี้ ทาน้ำมันทุกคน น้ำมันงาทาน้ำมัน <laughs> บ้าวันนี้อารมณ์ดีแต่เช้า <laughs> เดี๋ยวกันไหน
เปียก
เออ
เจ๋งอันนี้
เห็นนี่อยากเห็นจี้วะ
เห็นหมดเลย
เราจะดูว่าของแบบ ทำจะมันนิ่มอ๋อจะมันนิ่มไม่ใช่ของน้องทำจะนิ่มแบบนี้ไหมทุกคนอันเนี้ยเขาทำเมื่อกี้นะคะ เนี่ย นิ่ม
ปั้นหน่อยมีนั่น
ฮะ
ปั้นหน่อยก็เขามีนั่น
ใช่ปะ <laughs> แกล้งย่า เห็นด้วยหมอน ต่อไปเลยนะ
ไทยมีหน่วยเนาะ
ฮะ
นะ
อีสัน เดี๋ยวทุกคนแกล้งย่าแบบใครหูหนวกกันแน่ย่าหูหนวกหรือว่าหนูหูหนวก
เนี่ยคุณหนูเนาะ
ใส่ยะเน่ใครอะ
อันนี้ไปอันนี้
เหมือนเจ้าใส่สองหัวอ่ะ
ใส่ที่เรา อันนี้เรียกมาใส่อีเก้นี่ไม่ใช่เอาแบบนี้
มันจะแข็งนิดนึงทุกคนต้องใส่น้ำร้อนหรือว่าน้ำเย็นอะใส่ลงไปอีกนะคะทีนี้น้องทำมันแข็งนิดนึงตึ้ง ฮะ ย่าชอบทำหน้า
นกเนี่ยกับนก
ใส่น้ำเย็นลงไปทุกคน
น้ำโป้วันมาใส่ที่
ใส่นิดเดียวมันจะดิ้นน้ำ
ก็มาป่นกันแล้ว
กินอิ่มยังอ่ะ กินยังอ่ะ
เนี่ย
นี่นะคะ อุ้ยอุ้ย <laughs> ตลกว่าก ทุกคนเมื่อกี้แบบมันแข็งอยู่นะคะน้องใส่น้ำอุ่นแล้วก็น้ำเย็นไปลงไปตอนนี้นิ่มแล้วนี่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  <laughs> นิ่มแล้วนะคะ นี่ดู นี่ค่ะ เราจะทำสองชั้นทุกคน ทำคาเซน่าอีกสองชั้น เป็นแบบไหนเนาะ <laughs> ทำแบบวางๆก่อน นี่นะคะ อย่างนะ
นี่มาใส่ฮะ
โกออกกล้องค่ะ คือแบบถ้าน้องมาถ่ายคลิปอะไรออกกล้องแบบเนี้ยย่าจะอยู่ไกลๆแล้วก็มองแบบ ทำอะไรเนี่ยบ้าเปล่าแบบเนี้ย นะคะ
ฟองอยู่เนี่ย
โอ้ยนี่หนาไปหน่อย เราจะทำสองชั้นอันนี้วางๆนะ เราจะทำอันนี้ ใส่ลงไปเลย นี่ลอกกัน ลอกกัน
มันตั้งน้ำยาวันนี้นี่กินน้ำยา คือชุบอย่างเนี่ย นี่ชุบ
ทราบไหม มาทุกคนนี่วางนี่จะวางแล้วเรามาทำช่องชั้นช่องจัน <laughs> ข้าวซอยน้อยสองจันค่ะ มาเนี่ย นี่พริกโข ของชูรส ใกล้ไป อันนั้นอ่ะ อุ้ย อาลูกฉันเขียน นี่น้ำตาล ถั่วลิสง กระเทียมเจียวอึ๊บเปิดไม่ได้ อ๋อน้ำจาก นี่นะคะ เยอะไปไหมอ่ะ นี่เราก็ใส่ถั่วฟองลงไปเลย นี่นะคะ กินได้ไหมน้องโอ้โหกัน ทุกคนสองชั้นมันจะเป็นสีแรงแบบนี้นะคะกองเง่ง นะคะ ใส่ผักลงไปเลยจ้า ใส่ไปจ้าใกล้ปิจ้า ผักบุ้งนะคะ มาดูข้าวซอยน้อยสองชั้นหน้าตาเราจะออกมาเป็นแบบไหนเหมือนพิซซ่าเปล่า <laughs> นะคะ นี่ นอนใส่ลงไปจ้า ผักหมี่ย้อย อ๋อมีแซมมินิโอ้ย ผักสดๆจากสวนเลยทุกคน ไหนหันปีน ไข่ของเราไข่หนึ่งฟอง นี่ เอาเกลือใส่ในไข่นิดนึงเนาะ <laughs> กลัวมันจืดๆอ่ะ มาใครจะกินกับน้องบัวพองไหมคะมาค่ะ จึ๊บๆ เรียบร้อย ต้มลงไปค่ะ เรามาดูหน้าตาพิซซ่า <laughs> ไม่ใช่หน้าตาข้าวซอยน้อยเราจะเป็นแบบไหนนะคะ รอดูกันค่ะทุกคน ลุ้นลุ้นลุ้น มาทุกคนมาดูหน้าตากันเลยว่ามันจะหน้าตาดีแค่ไหนนะคะทุกคน <laughs> โอ้น้ำเข้านิดนึงแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือแบบมันกิมเนี่ยมันไม่ค่อยแบบเพ่ง อู้ น้ำเข้าแล้วนิดนึงแล้วเททิ้งก่อน นี่ทุกคนหน้าตาดีมาก เห็นไหม ค่ะ เหมือนพิซซ่าเลยทุกคนเนาะ เห็นไหม <laughs> ไข่ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่แต่ก็ อร่อยแน่นอนค่ะ มาค่ะ มา ไปแล้ว สวัสดี ดูสิแบบน่ากินมากทุกคนมาค่ะ น่ากินสุดๆนี่ทุกคนหน้าตามันนะคะ มากินด้วยกันนะคะทุกคนดูสิแบบเหมือนพิซซ่าเหมือนเขาบอกอะทุกคน <laughs> นะคะ ดู ไข่ อยากกินกัน ใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะคะ มาค่ะ แบบทำง่ายที่สุดอะข้าวซอยน้อยอะทุกคน ทำง่ายที่สุดแบบจะทำก็แบบ ทำ รีบทำแบบนี้มันก็ได้กินแล้วแบบนี้นะคะง่ายที่สุดเลย อร่อยเยี่ยมเยี่ยมเลย <laughs> นะคะ ใครที่เคยกินก็พอรู้นะคะว่ามันอร่อยนะคะทุกคน ใครที่ไม่เคยกินก็ ต้องลองค่ะต้องลองแล้วนะคะ อร่อยสุด นี่ ก็จะเป็นวิธีทำข้าวซอยน้อยนะคะใครที่แบบอยู่ แล้วอยากทำกินและแล้วก็ทำไม่เป็นนะคะมันก็ง่ายที่สุดเลยไปหาซื้อของ ข้าวเจ้าน้อยแล้วก็มา ใส่น้ำอุ่นใส่น้ำเย็นแบบนี้นิดหน่อยเนาะแล้วก็ใส่ เกลือผงชูรสนิดหน่อยแบบนี้นะคะแล้วก็ต้มแบบนี้ มันก็ จะออกมาเป็นข้าวซอยน้อยเลยค่ะทุกคน แล้วก็ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs>